ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อันนี้เหรียญที่ไหน เหรียญนี้ที่ไหน อันนี้นะคุณเอ็มนครปฐมมาพอดีเลย นะครับแล้วเขาก็มีคนบอกขอสอนดูเหรียญศึกหน่อยแป๊บหนึ่ง อันนี้ที่ไหน ยันตัวนี้เหมือนยันหลวงพ่ออะไร นี่ ยันเหมือนหลวงปู่ทิมถูกต้อง อันนี้คือยัน
โลก
มนจินดายันจินดา พิษโลก พิษโลกนี่คือพิษโลกก็จังหวัดพิษณุโลก โหผมก็รักชาติไงพี่ก็พิมพ์ถูกๆหน่อยเลยอาจารย์วุฒิพิษณุโลก ยันเนี้ยให้รู้เลยว่าเรียกว่ายัน จินดามณี เรียกโชคเรียกลาภเรียกเนื้อเรียกปลายันจินดามณีคือยันที่พระสังใช้เรียกเนื้อเรียกปลา ปู่ทิมก็ใช้ยันนี้ พิษโลกมีคนใช้ยันนี้ไหม เหรียญเนี้ยจังหวัดอะไร เหรียญนี้จังหวัดอะไร เหรียญนี้จังหวัดอะไร อยุธยาขยับมานิดนึงละ ใกล้กรุงเทพละพอพิษโลกเสร็จก็มาอยุธยา ระยอง
ลาดลี
เหรียญนี้ นะฮะ ผู้ที่สร้างเหรียญใช้ยันตัวนี้ ต้องด้านเมตตามหานิยมแบบสุดๆโอ้เหรียญเดียวตอบกันหลายจังหวัดเลยแน่นอนต้องมีคนถูกและต้องมีคนเข้าใจถูกและต้องมีคนเข้าใจผิด ผมบอกเลยถ้าเหรียญเนี้ยนะผมไม่คิดว่าใน คอมเมนต์จะตอบกันมาหลากหลายขนาดนี้ถ้าหนึ่งเหรียญเนี่ยอย่างผมเนี่ยคุณบอกเฮ้ยคนที่นั่งไลฟ์อยู่หน้าตาแบบนี้สอนรามเทพิทักษ์เต๋าสมชายเข็มกัด นะฮะ หรือตาบอยสเกล นะหรือว่าจะเป็นนะ ออยธนา นะครับ แน่นอนครับถ้าคนหนึ่งคนคุณบอกว่าเขาเป็นคน10ชื่อเนี่ย มันต้องมีคนผิดและมีคนถูก ลพบุรี นายกบอกลพบุรี สุดยอดบุรีรัมย์ พอเลย เนี่ยแหละเขาเรียกว่าแล้วคุณจะเอามาตรฐานสากลจากไหนเหรียญเดียวยังตอบ ยิ่งไม่ต้องระบุชื่อหลวงพ่อนะ แค่จังหวัดเนี่ยยังเยอะขนาดนี้ เหรียญนี้ คุณต้องรู้ภาษาในเหรียญด้วย อันเนี้ยเป็นคาถามนจินดาแหละเนี่ยนะโมพุทธายะแม่ธาตุใหญ่เนี่ยคาถามนจินดา อ่ะตรงนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร ตัวนะก็นอหนู แอดมินเขียนตามผมหน่อย เอาปากกาเดียวกระดาษขาวไม่ต้องตัวนะเอาเขียนตัวนอหนึ่งตัว ได้ตัวนอแล้ว ตัวเนี้ย นอเนน นี่นอหนูนี่นอเนนตัวนี้ตัว ทะทะทะ ตัวนอหนูนอเนนตัวทะตัวสะสอเสือสอเสือ ตัวนี้ รอเรือสระโอ นันนนจะนนอะไรนันนะนนทะสะโร เฮ้ยนนทะสะโลไม่ค่อยเข้าไกด์ เดาๆเอาน่าจะเป็นนันทะสโลนะจริงๆอ่ะนนทะสโลแหมพูดไม่คล่องปากเลยนันทะสโลแล้วกันคล่องปากดี ใช่ อันนี้อ่านว่านัน ทะสโร พ่อกวยใช้ชื่อฉายานันทสโลไหม คุณก็ต้องไปดูความหมายว่าไอ้นันทสโลเนี่ยมันคืออะไร มันมีหัวใจคาถานันทสโลไหม ไม่มีหรอกครับนี่เป็นชื่อฉายา เป็นชื่อฉายา ฉะนั้นเจ้าของเหรียญเนี้ย ต้องเป็นพระที่ชื่อนันทสโล นะนี่แล้วผมพาคุณไปตามหาหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดกันเลยนะ เจ้าของเหรียญชื่อนันทสโล ยันนี้ อยู่จังหวัดอะไร แน่นอนตะวันออกอ่ะกับปูทิมก็ใช้อ่ะ พ่อเหลือนันทสโลพ่อเหลือนันทสโลอยู่วัดอะไรครับเดี๋ยว พ่อแต่งนันทสโลพ่อแต่งใต้มียันนี้ไหมล่ะ โอเค ฉะนั้น นะ เหรียญนี้ถ้าเกิดว่าโซนภาคตะวันออกแล้วฉายานันทสโล มีใครพ่อเหลือสาวชะโงก เฮ้ยพ่อเหลือสาวชะโงก ปลัดขิกแพงที่สุดในประเทศไทย ฉะนั้นแล้วไซนี่คือชินราช หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกเป็นแน่แท้ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ ท่าน นะสร้างวัตถุมงคลปีอะไร ฉายาเดียวกันน่ะมีได้แต่ก็ไปไล่ยุค นะครับ เหมือนชื่อสุรพลน่ะ นะสุรพลสมบัติเจริญปีอะไร นะกับสุรพลทองช้อยเงี้ยจังหวัดนะครับ อายุอยู่ในช่วงปีพศอะไร นะครับอันนี้แน่นอนอันนี้ไม่ต้องไปนะ ไปไม่ต้องไปโยกย้ายท่านไปไหนพาท่านกลับวัดสาวชะโงกแล้วท่านไม่ได้สร้างชินราชพิมพ์เดียวหลายพิมพ์ นี่ฮะพอเหลือสาวชะโงก ถ้าเมื่อกี้บอกหลวงพ่อสาคร หลวงพ่อสาครสร้างวัตถุมงคลปีอะไร น่าสนใจ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับหลวงพ่อสาครสร้างวัตถุมงคลก่อนปู่ทิมไหม ไม่ก่อนปู่ทิมสร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกไปเลย08ถ้าเหรียญนี้เก่ากว่า08หลวงพ่อสาครก็ตัดออกไป แล้วจะรู้ได้ไงว่าเหรียญเนี้ย มันก่อน08แล้วพี่โอ๊ต ก็เอาเหรียญนี้มา เหรียญนี้ พอเหลือสาวชะโงกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เหรียญเนี้ย หน้าเดียวกันเป๊ะ เพื่อนๆดูนะเหรียญนี้หน้าเดียวกันนะ คนแกะคนเดียวกัน เพื่อนๆว่าสองเหรียญเนี้ยบล็อกเดียวกันไหม เห็นไหมถ้าเรารู้ความหมายหลังเหรียญเหรียญนี้บล็อกเดียวกันไหม เพื่อนเราบล็อกเดียวกันไหมดูขาดิดูมือ เอาว่าเพื่อนๆว่าสองเหรียญเนี้ยสร้างปีเดียวกันปะ นะครับเรื่องของเรื่องอ่ะช่างคนเดียวกันจึงแกะได้เหมือนกัน นะช่างคนเดียวกันจึงแกะได้เหมือนกันดูดิดูงาน อันเนี้ย ทอธงแกะกลับด้าน อันนี้ทอธงถูกด้าน คือเวลาแกะบล็อกอะเขาต้องแกะกลับจากหลังไปหน้าไงเวลาช่างแกะ ลงไปอย่างนี้ปุ๊บมันแก้ไม่ได้เพราะเหล็กมันเป็นรูไปแล้ว <laughs> ก็ต้องแกะไปตามมีตามเกิดก็เป็นทอธงกลับด้าน เหรียญเนี้ยเท่าไหร่ไม่รู้แต่เหรียญเนี้ยใครมีอ่ะ เอาง่ายๆนะ 35,000ผมซื้อแล้วกัน เหรียญเนี้ยใครมี 35,000ผมซื้อแล้วกัน แต่เหรียญเนี้ยเท่าไหร่ไม่รู้เพราะเหลือสาวชะโงก ที่ระลึกในงานฉลองตาวัดบางปลา บางปลาไหน คือแน่ๆเป็นงาน ในรุ่นราวคราวเดียวกัน นะครับคือสั่งโรงงานเดียวกันทำช่างแกะคนเดียวกันคนละวัด บางปลาคอนถมคอนถมมาคอนถม นะครับ ชินราชแบบนี้ใครมีสวยๆขายผมนะ 35,000ผมซื้อ ใครมีเหรียญนี้อยู่ในครอบครองมั่งส่งมาชมกันหน่อย นะครับอันนี้เป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งของเมืองนครปฐมเอาว่าเซียนนครปฐมบางคนยังไม่รู้เลย เหรียญชินราช หลวงพ่อยิ้มวัดบางปลา อ้าวไปสมุทรปราการแล้วอ้าวหมุดปราการก็หมุดปราการเอา เห็นไหม ทำไมต้องมีหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด อ่ะคนที่บอกสมุทรปราการวัดอะไร วัดบางปลาก็บอกแล้วนี่นะหลวงพ่ออะไรปีอะไร น่าสนใจคนที่บอกวัดบางปลาสมุทรปราการ นะ ปีอะไรหลวงพ่ออะไร คนบอกนครถมปีอะไรหลวงพ่ออะไร มีพิจิตรมาอีกแล้ว อันนี้ตอนนี้ FC อาจารย์วุฒิเยอะ นะ วัดบางปะหมอ นะบางปะหมอพระสุนยุทธยาแล้ว ก่อน 2500 อันนี้ก่อนอยู่แล้ว ก็ไหลแบบนี้ก็นี่ หนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดเดี๋ยวเสกเหรียญเสร็จให้จอง ไปอยู่บางปลาหมุดสาคร บางปลาหมุดสาครก็ได้ ยันนี้สำนักวัดกลาง ยันเทาะวัดกลางบางแก้วได้อยู่นะ เอาเป็นว่าสมุทรปราการมียันนี้ไหม นครถมมียันนี้ไหมมันก็น่าสนใจนะ เนี่ย เหรียญที่ผมซื้อเหรียญละ 30,000 กว่าบาทเนี่ย คุณคิดว่ามันน่าตื่นเต้นไหม เนี่ย วงการพระเครื่องมันจะมีมาตรฐานสากลได้ไงเหรียญเดียวยังไม่ได้บอกที่เดียวกันเลย ต้องเซิร์ชว่า ชินราชหลวงปู่ยิ้มวัดบางปลา หายาก นะ ไปอยู่ฉะเชิงเทราได้หมด ไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่มีผิดไม่มีถูก ผมบอกเลย ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แหมเหรียญก็สวยจัดอีก อ้าวใครมีโทรศัพท์ search ชินราช หลวงปู่ยิ้มวัดบางปลาให้หน่อย เหรียญหายากจริง
ปู่ยิ้มวัดบางปลา
มันมีเหรียญเนี้ยเหรียญเดียว แล้วดูสภาพดิ สึกเฮี้ยนเลยนะ สึกจนไม่เห็นยันน่ะ ว่ายันตัวนี้มันเป็นยันเทาะตัวเดียวกับตัวนี้เลย แต่เหรียญใหญ่เนี่ยมันสึกเฮี้ยนจนไม่เห็นยันไง เนี่ยใน Google มีอยู่เหรียญเดียวเลย ไอเหรียญเดียวเนี่ยที่สึกเฮี้ยนอยู่เนี่ย ชาร์จแบตโทรศัพท์ไปพี่หน่อยดิหงุดหงิดหัวใจแล้วตอนนี้ มันหายากขนาดว่าจะหาเหรียญสวยๆสักเหรียญยังหายากอ่ะคุณคิดดิ ผมจะบอกว่า ไอ้น้องต่อบ้านโป่งเนี่ยมี เหรียญหนึ่งเหรียญน่ะเล่นเป็น5 จังหวัดมันเป็นไปไม่ได้ อ่ะมา นี่ถ้าคุณมีความรู้นะ อันความรู้นะมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน นี่คุณเห็นไหม ฟืบ ยันตัวเดียวกันไหม อุปชายะยิ้ม วัดบางป่า ยันตัวเดียวกันไหม ต้องขอบคุณน้องต่อบ้านโป่งมากๆเพราะอะไร เพราะมันหาไอ้ใน Google เนี่ยมีศึกๆอยู่เหรียญเดียวอ่ะ อ้าว ผมขออนุญาตให้อยู่บางปลานครปฐมได้ไหม นะถ้าได้กดโอเคให้ผมหน่อย ยันนี้นครปฐมขายอะไรปู่บุญ นะ อุปชายะยิ้มวัดบางปลานะผมขออนุญาตไว้นครปฐมได้ไหมครับ ถ้าอนุญาตกดโอเคให้ผมหน่อย เราจะได้เลิก จินตนาการไงครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าแหมใครโปรไฟล์ดีพูดก็ต้องเชื่อคนนั้น มันไม่ใช่ดิมันต้องให้ความสำคัญกับวัตถุครับ นะ ใช่ไหม เห็นปลาในว่ายอยู่เฮ้ยเนี่ยปลาคาร์ฟซื้อไปเลยหายากตัวแบนๆคนบอกไม่ใช่นี่ปลาใน ชาวบ้านใส่กางเกงขากล้วยบอกปลาใน นะคนรวยบอกเนี่ยปลาคาร์ฟ ถือว่า ฉะนั้นนะต้องให้ความสำคัญกับวัตถุ โอเค ถ้าฉะนั้นแล้วเหรียญนี้นครปฐมแล้วคุณนึกถึงความหายากดีครับ ว่าขนาดหาเหรียญตัวอย่างมันต้องหายากเลย ส่วนกลางเซ็นรับรองก่อนส่วนกลางนี่ตรงไหนครับหน้าท้องสะดือ เอาก็ส่วนกลางอะ
เออ
นะครับ ต้องถามว่าคนที่บอกว่าสมุทรปราการหรือสมุทรสาครอนุญาตให้อยู่นครปฐมไหมครับ เขาต้องมีเอกลักษณ์อะไรให้สืบค้นได้สิ หายากกว่าปู่บุญนะเอาง่ายๆอ่ะโอเค อันนี้ ที่ไหน เมื่อกี้ เอารูปเมื่อกี้มาไหม ผมพยายามให้คุณสอดคล้องดูไลฟ์ผมวันนี้คุณตื่นเต้น พยายามให้คุณสอดคล้องกัน อันเดียวกันไหม อันเดียวกันเลย67 67ช่างคนเดียวกันแกะด้วย ทำร้านไหนห้างเตียนเซ้ง แต่ข้างหลัง บางปลาอันนี้ ไม่ใช่บางปลา อันนี้ลงบางปลาอันนี้ลงลานคา เห็นไหมเหมือนกันเลย อันนี้ ผมกำลังจะบอกว่า คุณเชื่อไหมว่าในยุคเดียวกันงานมันจะเหมือนกันครับ มันเหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนน่ะ หรือไม่เหมือนรถยนต์สมัยก่อนน่ะเห็นไหมรถหน้าตัดก็หน้าตัดหมด รถพอเปลี่ยนโฉมเป็นหน้ามนก็หน้ามนหมด เหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนหมุนน่ะก็หมุนหมด สมัยหนึ่งมีปุ่มก็ปุ่มหมด
อ่ะครับ
สมัยหนึ่งเป็นพัสกรีนจะไม่ต้องมีปุ่มแล้ว ผมกำลังจะร้อยเรียงคุณนะว่าตอนนั้นน่ะร้านรับทำเหรียญทำแบบนี้ในจังหวัดหนึ่งก็จะใช้เขาเรียกนะศิลปะเนี้ยทำให้อีกวัดในจังหวัดหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมครับสอดคล้อง ฉะนั้นเวลาคุณเห็นเหรียญเหรียญหนึ่งไม่มีพศนะ คุณก็สามารถอนุมานได้ว่าเหรียญนี้มันสร้างปีอะไร
ใช่เลย
เข้าใจไหม ยิ่งคุณจำลายมือของช่างแกะได้ว่าคนนี้แกะเหรียญประมาณปีอะไรคุณไปดูเหรียญพ่อเงินนายหอมดิพ่อเงินนายหอมพ่อห่วงท่าใน พ่ออ้อวัดม่วง พ่อพรมขนอนเหนือช่างชนันศรีพลินแกะลายมือเดียวกันปี9กว่าเหมือนกันหมด เห็นไหมครับ ฉะนั้นเห็นอันนี้ปุ๊บไม่ต้องไปเถียงกัน อันนี้ปี67 67แล้วรู้ไหมว่าอันเนี้ย คล้ายอะไร ใครว่าง search เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงให้ทีดิ วัดไร่ขิง68หน้านี้เลย วัดไร่ขิง68หน้านี้เลย ฉะนั้นคุณก็จะรู้ว่า ช่างแกะที่แกะพระพุทธหน้าเนี้ย มันคือช่าง ที่อยู่ในร้านห้างเตียนเซ้งแกะเหรียญราวๆปี6ฟ้า นะแกะเหรียญราวๆปี6ฟ้า ไม่เชื่อผมอีกไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ดู ช่างคนเดียวกันไหม
เหมือนกันเลยนะ
เอาก็คนคนเดียวกันแกะจะให้ไปยังไงอะ67 68ก็คนนั้น68ยังไม่ตาย แล้วสมัยก่อนช่างแกะเหรียญน่ะโรงงานร้านหนึ่งจะมีกี่คนนะ คนอื่นไปทำนาหมดคนนี้เป็นช่างแกะ อย่าว่าแต่ช่างแกะเลยสมัยก่อนช่างตัดผมยังหายากเลย อย่าว่าแต่ช่างแกะบล็อกเลยช่างตัดผมยังหายากเลย เห็นไหมมันสอดคล้อง ฮะ เข้าใจคำว่ามันสอดคล้องไหม นี่ อันนี้วัดลานคา เหรียญนี้ไม่ถูกนะเหรียญนี้แพงนะ แล้วเอาง่ายๆ เหรียญบล็อกเนี้ยย้ำนะย้ำ บล็อกหน้านี้ ใครเคยเจอสวยๆมั่ง บล็อกที่หน้าที่เป็นหน้าเหมือนวัดไร่ขิงปี68เนี่ย หน้าเดียวกับนี่เลยแกะชินราชปู่บุญ เนี่ยหน้าเนี้ย ปี67เนี่ยใครเคยเจอสภาพสวยมั้ง อันนี้จะไปทีละ step แบบร้อยเรียงกันไปเลยนะ ที่สวยๆอ่ะ ไม่ใช่หน้านี้ หน้านี้ใครเจอสวยๆมั้ง ก็ต่อไปแล้วทำไมจึงไม่ค่อยเจอสวย ก็เขาแขวนไงครับ ทำไมจึงไม่ค่อยเจอสวย เขาแขวนไงครับ ใช่ก็ปู่บุญก็ต้องคล้ายคลึงกันอยู่แล้วครับก็ช่างคนนั้นยังไม่ตายไง ช่างคนนั้นแกะมาถึง7กว่ายังไม่ตาย นะครับนะฮะท่านเขาก็ทิ้งงานไว้ ทำไมเหรียญนี้สภาพจึงสึกเหี้ยนแทบทั้งหมด เพราะ เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่แขวนแล้วดี คนก็ถึงแขวนพระไม่ดีคนไม่แขวนนะ เหมือนแม่ครัวแม่ฉันทำอาหารโคตรอร่อยเลยวันหนึ่งขายได้5 ชาม อีกร้านหนึ่งขายวันละ100 ชามคุณว่าร้านไหนอร่อยกว่ากัน ฉะนั้นพระดีต้องมีคนใช้อาหารอร่อยต้องมีคนกิน แค่นั้นเอง แล้วคุณรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนสร้างเหรียญนี้ นี่ หลวงพ่อที่สร้างเหรียญนี้ แล้วเหรียญรูปเหมือนท่านเชื่อไหมไม่มีใครรู้ เหรียญเนี้ย ในสมัยก่อนก่อนที่ผมจะมาบอกข้อมูลในทำหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดเนี่ย เหรียญนี้ไม่มีใครรู้หลวงพ่ออะไร แต่วันนี้ผมบอกเลยเหรียญชินราชวัดลานคาแพงๆอ่ะองค์เนี้ยสร้าง แล้วเหรียญองค์เนี้ยก็ไม่ค่อยมีสวยเหมือนกัน ก็ถูกแขวนจนสึกเหี้ยนทั้งหมดผมจะบอกแบบนี้นะครับนัยยะของผมคือถ้าผมบังเอิญไปเจอเหรียญหลวงพ่ออะไรแล้วสึกแทบทั้งหมดผมถือว่าเป็นเหรียญดี
เพราะเขาแขวน
ผมจะให้ความสำคัญกับเหรียญหลวงพ่อนั้นทันที ถ้าเหรียญที่มีคนแขวนสึกเหี้ยนเยอะๆนะ หมายความว่าคนโบราณเขาใช้กัน มันต้องดี เนี่ย เหรียญเนี้ยสภาพแบบเนี้ยผมซื้อเหรียญละหมื่น หามาให้ผมนะ ผมซื้อเหรียญละหมื่น ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดลานคา ผู้สร้างเหรียญชินราชเมื่อตะกี้เนี่ย บางคนไม่รู้นะว่าเนี่ยเป็นเหรียญเจ้าอาวาสวัดลานคาที่สร้างชินราช โทรศัพท์ให้ผมหน่อย คุณเชื่อไหมว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ นะบางคนเรียกหลวงพ่อทอง แต่ชื่อจริงๆท่านคือทองสุข จริงๆท่านชื่อทองสุข เป็นบุตรชายของขุนภูมิรา ขุนภูมิรา เป็นพี่ชายหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน และที่หนักสุดคืออะไรรู้ป่ะ คุณฟังผมดีๆนะ วัดลานคา ไม่มีรูปปั้นท่านแต่รูปปั้นท่านอยู่ที่วัดบางคลาน คุณฟังผมนะ วัดลานคา ไม่มีรูปเหมือนท่านนะรูปปั้นนะไม่มีแต่รูปปั้นท่านอยู่ที่วัดบางคลาน เหตุไฉนวัดบางคลานจึงมี รูปปั้นท่าน ทั้งนะที่ควรจะอยู่วัดลานคา เห็นไหมครับ เหมือนกับรูปปั้นเจ้าอาวาสวัดลานคาไปอยู่วัดบางคลานได้ยังไงอ่ะ ก็ต้องไปอยู่ได้ก็ถ้าเป็นหลานหลวงพ่อเงินครับ บั้นปลายชีวิตท่านอาจจะกลับไปอยู่วัดบางคลานก็ได้ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อโอ๊ตมั่ว โอ๊ตมั่วแน่นอนนะ เหมือนมีเซียนท่านหนึ่งบอกนะครับว่า ต้องเชื่อทุกอย่างที่ผมพูดเลยเหรอ เนี่ยอ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายกัน เหมือนไหม อย่างที่ผมบอก องค์ไหนมีเหรียญองค์นั้นต้องมีรูป คุณเจ้านะถ้าไม่มีรูปก็จะไม่มีต้นแบบไปแกะเหรียญ ผมถามว่าเนี่ยใช่รูปหลวงพ่อทองสุขวัดบางคนที่แกมาอยู่วัดลานคาเรียกพ่อทองเฉยๆใช่รูปพ่อทองวัดลานคาไหม ถ้าใช่ให้รู้ไว้เลยครับเนี่ยเหรียญท่าน ให้รู้ไว้เลยว่าเนี่ยริ้วเนี่ยริ้ว ให้รู้ไว้เลยว่าเนี่ยเหรียญท่าน แล้วท่านเป็นคนสร้างเหรียญ ชินราชนี้ แล้วเหรียญเนี้ยก็ถูกแขวนจนสึกจนหาสวยไม่เจอ นี่แล้วท่านเนี่ยเป็นหลานแท้ๆหลวงพ่อเงิน หลานหลวงพ่อเงินแพงทุกองค์พอพิษก็หลานพ่อเงิน พอล้อมโลหะทัดก็หลานพ่อเงินบางคาน พอพิษวัดขมังก็หลานพ่อเงินบางคาน แพงไหม อันนั้นหลานห่างๆหรือหลานใกล้ๆไม่รู้ แต่เนี่ยลูกขุนภูมิมารา พี่ชายแท้ๆหลวงพ่อเงินน่ะเขาเรียกหลานในไส้ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมท่านถึงนะสร้างเหรียญชินราชตั้งแต่ปี2467ได้ ไม่ต้องแปลกใจทำไมสองเหรียญนี้จึงพบแต่เหรียญสภาพสึกๆเพราะท่านเก่ง เพราะท่านดัง ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเหรียญนี้นะครับถ้าเอาจริงๆอ่ะพอเราผมรู้ข้อมูลแล้วเนี่ย โหเหรียญนี้ ในสนามเดินเคยเจอไหมดีกว่า มันต้องหายากอยู่แล้ว เพราะอะไร นะครับ เพราะเหรียญเก่า แล้วเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญดีคนก็แขวนใช้จนนะสึก นะฉะนั้นนี่ไลฟ์นี้ก็จะตัดลง YouTube คนก็จะได้รู้ พอรู้แล้วไง นี่แหละครับ รูปเหมือนเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุข นะวัดลานคาหลานชายในไส้หลานชายแท้ๆหลวงพ่อเงิน เป็นบุตรชายของขุนภูมิมารา เหรียญเนี้ยที่ไม่รู้เพราะอะไรก็ไม่มีภาษาไทยเลย พ่อค้าพระมันต้องมีภาษาไทยมันถึงจะเล่นได้ไม่มีภาษาไทยมันเล่นไม่ได้ นะต้องมีภาษาไทยมันถึงเล่นได้สิ่งที่ผมอารัมภบทมาทั้งหมดในวันนี้คุณเห็นไหมครับว่าการสืบค้นศิลปะ ของช่าง นะครับ มันบ่งบอกอายุของเนื้องานได้ถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวของศิลปะช่างแกะ ใช้ไม่ได้ผมถามว่าทำไมเหรียญเนี้ยไม่เหมือนเหรียญเนี้ย เห็นไหมครับ เพราะเนื้องานถ้าคนละคนก็แกะให้เหมือนกันไม่ได้ เห็นไหมครับ มันก็ย้อนมาแล้วว่า ผมจึงบอกไงว่าเวลาผมดูเหรียญแท้เก๊นะผมดูลายมือช่างแกะ ทุกวันนี้นะที่ผมรู้สึกไม่โอเคก็คือว่า ไอเหรียญแท้ๆเนี่ย ไอคนที่ตีเก๊เนี่ย เป็นใครเป็นคนสร้างเหรอ รู้อะไรเกี่ยวกับการสร้างมั่งไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าเหมือนไม่เหมือน ถ้าเหมือนกับไม่เหมือนกูต้องตีอันนึงแท้อันนึงเก๊ตะกะอุบาท บางคนบอกอีกโอ้โหถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อต้องใช้ยันนี้ ใครที่พูดแบบนี้นะอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยนะผมบอกเลยผมบอกมึงนั่งอยู่เฉยอย่าเพิ่งไปไหนนะ มึงไปหยิบเหรียญปูหลิวมาให้ที แล้วเอาปูหลิวนะรุ่นแรกยันรุ่นสุดท้ายมาเรียงอะไรยันเดียวกันไหม ถ้ายันไหนไม่เหมือนมึงจะบอกใช้ปูหลิวนะ คุณเข้าใจไหม หลวงพ่อต้องใช้ยันนี้ เนี่ยงั้นบอกอย่าเพิ่งไปไหนนะยันนี้เป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อบอกอย่าไปไหนนะไปเอาปูหลิวมาเรียงเลย นะ เขาบอกว่าต้องใช้ยันเดียวกันนะรุ่นแรกยันอะไรนะสังสิโม ถือว่ายันตาราง อีกรุ่นหนึ่งยันนะเศรษฐี อีกรุ่นหนึ่งยันวน อีกรุ่นหนึ่งนะ ยันมหาอุด ฉะนั้นถ้าบอกหลวงพ่อมียันเดียวเอกลักษณ์งั้นโอเคนะไอ้ยาไอ้ที่ขายกันไปมึงกอคืนให้หมดเลยนะ นั่นแหละครับผมจึงบอกว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ผมว่านะเราจะได้แขวนผ้าดีกัน ถ้าคิดว่านะพ่อค้าพูดอะไรก็ต้องเชื่อครับไปแขวนเหรียญพ่อค้ากันอย่าแขวนหลวงพ่อเลย ถ้าคำพูดมันถูกผมก็โอเคแต่ถ้าคำพูดมันผิดผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ คุณคุยเรื่องพระกับผมอ่ะคุณคุยทั้งวันก็ไม่จบ นะครับแต่ถ้าคุยว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างทั้งประเทศอ่ะคุยกับผม20 กว่าปีผมยังศึกษาไม่จบเลย ไม่ใช่ไอ้เรื่องแท้เก๊มันจบนะแต่ไอ้หลวงพ่ออะไรเนี่ยโอ้โหมีพระใหม่ๆเข้ามาให้ค้นคว้าอยู่เรื่อย